เฮาก็ดีใจนำ
เมื่อวานนี่ก็ออกหน้า
ว้าโตย่างไปบ่
ไปหน้า ย่าง
<laughs> พาออกกำลังกายติอ๋อไปแล้วตอนแลงเข้ามาบ่
ตอนนี้
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องสาเพิ่นก็มี FC หลายผู้หลายคนเนาะที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเอ้ยสาวมุกเอ้ยว่าซั่นอัปเดตอาการน้องสาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็เลยเข้ามาเยี่ยมมาหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ทางบ่าวทาเพิ่นสบายดีเด้อบ่าวทา
โอ้ยสบายดี
โดย ผู้
นั่งนั่ง
<laughs> โดยอ้าวสบายดีเด้อ <laughs> โดย
เนาะผู้ใครนี่เนาะสบายดี
เออ
สบายดีอยู่น้องสา
เป็นบ่
สบายดีไหมนะ
สบายดีอยู่ยกมือขึ้นอยู่อีกล่ะ
ยกมือขึ้นดู
ยกมือ
ยกมือขึ้น
เป็นบ่
ขึ้นได้บ่
ยกมือขึ้น
เออสบายดี
เออ <laughs> เออ
เออ อ้ายแค่นี้ล่ะบ่เนาะ
ทางแม่นิบไม้ดูค่ะ อืม อ้าวเบิ่งอันนั้นเพิ่นก็บ่ค่อยตีงแล้วนี่เนาะคือธรรมดาบ่หรือว่าหากะตื่นนอนบ่เออ
อยากนอน
นอน
<laughs> เพิ่นหากะตื่นนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
รู้สึกว่า หน้านี่เพิ่นก็ใสขึ้นเนาะ
แม่น
เออคือหน้าขาวแท้ใส่หยังนี่ฮึ
เพิ่นยิ้มได้สมมุติเลยนะเพิ่นเขินนะ
เพิ่นเดี๋ยวสิ
<laughs> ปิ่นเนาะพี่เหรอ
ปิ
เบิ่งกล้อง
เออ
นมาพี่เออ
เบิ่งกล้องเด้อ
หน้าใส่หยังคือขาวแท้นี่ฮึบ่
เนาะ
บอกเพิ่นได้แม่
คิ้วเพิ่นนะว่าทาเบิ่งนี่
กู
บอกเพิ่นได้แม่
คือนัวอยู่เนาะ
คิวเนาะ
เออกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ทาแป้ง ท่านได้กินข้าวเที่ยง
ยังบ่
กินข้าวเช้า
โอ้หากะตื่นนอนเนาะ
กินเนาะ
หาก็ตื่นนอน
<laughs> เออ
นั่งกับธรรมดา
เออ
อ่า
<laughs> คือสิดีขึ้นหลายเนาะเบิ่งนี่เนาะ
โดย โดย
โต
ใครแน่อยู่เนาะ
โดย
เบิ่งนี่ก็ทรงคืออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีหลายผู้หลายคนคอมเมนต์เข้ามาไปอัปเดตอาการน้องสาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
โดย
คือว่าใครแน่เนาะใครแน่หลาย
เนาะ <laughs> อืม
เฮาก็ดีใจนำ
เมื่อวานนี่ก็ออกหน้า
ว้าโตย่างไปบ่
ไปหน้า ย่าง
<laughs> พาออกกำลังกายติอ๋อไปแล้วตอนแลงเข้ามาบ่
ตอนนี้ก็กลับมา
เออ
ใครแน่เลยเนาะเบิ่งเนาะใครแน่หลาย
โดย
<laughs>
อ่า
เพิ่นอวยทั้งนั้น
ไว้พี่ไว้
เพิ่นอวยหน้าไปทั้งนั้น
ไว้พี่ล่ะเอ
เออ
อ กินข้าวหรือเปล่านะ กินข้าวแล้ว
คำปากใครอยู่เนาะบ่ปาก บ่
อืม
แม่นๆ
ปากได้
อืม
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นก็เว้านำเออแต่กับแม่นี่เว้าปกติเนาะ
ยังบ่ทันปากเนาะ
อื
เว้าได้
ม
มีแต่
หรือว่านี่เป็นนำเราแบบเพิ่นบ่ชินบ่หรือจั่งใดเนาะเพิ่นก็เลยบ่เว้าเนาะ
แต่กับแม่นี่เพิ่นเว้าปกติอยู่เนาะ
ได้
เพิ่นหาวนอนแล้ว
นอนบักๆเลย
<laughs>
นอนแล้วเนาะ
อืม
ออกก็เอาคอยออกนะ
อืม
ออกก็ได้
กินข้าวกินน้ำนี่กินหลายอยู่บ่ทางแม่เพิ่น
กินได้อยู่
โอ้
อืม
ไคอยู่ซะเนาะ
แม่น
ยันว่าอันกินข้าวบ่แซ่บบ่หยัง หาเบิ่งเพิ่นนี่ก็สีม่านมาแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าตอนไอ้นั่นน่ะป๊าจอยแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันว่ารู้สึกว่าขาวมากเนาะสมมุติเนาะ
เออ
หน้าตาเพิ่นก็เนาะสดใสขึ้น
แม่น
อา
เพิ่นกินข้าวได้กินข้าวแซ่บ
อืม กินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะคันสิเว้าได้ก็ได้
แม่น
ลงไปเบิ่งอยู่บ่ลำเรื่องมื้อน่ะ
<laughs>
ไปได้
ไปบ่โอ
ลงไป
โอ้
้ เลิกแต่บ่แม่ทางแม่
ปินเนาะพี่เออ
ก็บ่ได้เลิกพอดีอันเขาบ่ทันได้ลำซำนะขึ้นมา
อืม
โอ้เพิ่นยัง
ไปเบิ่งเขาเต้นนั่นแหละ
เต้นแต่ผู้แดงซื่อเนาะ
เออๆๆ
แม่น
<laughs> พาเพิ่นย่างเลาะย่างหยังเนาะ
คอยนั่งคอย
อืม
เออ
อืมเป็นหลานบ่ทางแม่นี่น่ะ
นาน
อืมเป็นลูกผู้ใดนี่
<laughs>
ลูกเอื้อยเพิ่นแหละ
สวรรค์บ่
โดย
เออลูกจักคนแล้วลูกเพิ่นน่ะ
อันอยู่นี่นะสอง
เออ
อืม
อยู่พุ่นก็สอง
ป๊าสี่พู้นน่ะ
โดย
ป๊าโตะได้ฮอดลูกสี่แล้วบ่อันนี้เนาะ
คนในพ่อในแม่ตอนนี้ก็ลูกครึ่งไทยลาวนะ
อ้าโตลูกครึ่งไทยลาวพุ่นน่ะ
โอ้นี่บ่ อืม
แล้วพ่อเพิ่นยังอยู่นำกันอยู่บ่กับแม่น่ะ
บ่
เออ
ไปไผไปมันแล้วนะ
อืม
อยู่ไสอีหล่ามาพี่ดูหะ
มาพี่เบิ่งอยู่ลูกครึ่งไทยลาวน่ะมาพี่อยู่
เออมาเบิ่งดูลูกครึ่งไทยลาวน่ะอ้าโต <laughs> เออ พูดๆๆไปนั่งข้างนั่นล่ะเออ
อืมเอา
คอยได้นะ
มาเบิ่งสบายดีป้าลุงดูหะสิถามนี่มะ
นั่งลงนั่ง
นั่งนี่นะนั่งลง
เอออะ
เออมีตู้เอาสบาย
เออ
สบายดีป้าลุงดูหะอีหล่ะ
ดีปะลุง
สบายดี
เอ
เออ
อชื่อหยังนี่หะลูก
ชื่อนิ่มตา
น้องนิ่มตาโอ
นั่งดีๆ
้ นิ่มตาอายุจักปีแล้วนี่ล่ะ
บ่จัก
บ่จัก <laughs> เข้าโรงเรียนอยู่บ่
9 ปีนะ
โดยเสาะนักเรียนสิเว้าเออบ่ซะเว้าโดย
โดย
โดย
แล้วว่ะ เอ
<laughs>
อเข้าโรงเรียนปใดแล้วนี่ล่ะ
ป.2
ปสองโอ้
คืออันทางเพิ่นนี่พ่อเป็นคนไทยบ่ทางแม่
แม่น
อืมแม่เป็นคนลาว
คนลาว
อืม
อืมเพิ่น
วันนี้ เพิ่นได้แยกจากกันพ่อกับแม่
แยกแต่กันก็แต่ เพิ่นถือผ้ามานะว่าคลอดอยู่พี่
โอ
โอ้
บ่แล้วก็ตั้งแต่ถือพาในท้องเลย
้
แม่น
อืมๆ
นั่งดีๆลูกละ
แบบเป็นได้คือว่าเพิ่นไอ้ อันคือว่าปะกันแต่ตอนถือผ้านี่
เพิ่นก็ เราก็บ่จักเนาะ
บ่ก็ย้อนบ่เข้าใจกันเนี่ยเนาะ
ป้า แม่น
อืม
อืมเราก็บ่รู้เนาะนำเพิ่นเนาะ
เออ
เอ้ย
แบบรู้จักว่าผู้นี้ถือผ้าแล้วก็เพิ่นก็เลิกเลยบ่ทางฝ่ายชายน่ะ
แม่น
โอ
อืม
เลิกแล้วเพิ่นก็
้
มาคลอดอยู่บ้านเรา
อ
อืมื
ม
ทางอันน้องเพิ่นก็ ทางแม่ตู้หยังก็บอกบ่ว่าทางพ่อ เป็นอันคนไทย
บอกอยู่
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อติดหยังมาเลยบ่
บ่ได้ติดเลยมาเดี๋ยวนี้นะ
เออ
อืม
ต่อมา
จะเป็นลูกครึ่งนะอีหล่าเอ้ยเจ้า
บ่รู้ซ้ำว่าหน้าพ่อเป็นแนวใดบ่อีหล่ะ เออบ่เคยเห็นหน้าพ่อเทื่อเนาะ อืม
โดยซั่นน่ะ
<chuckles> มาแสดงว่า ไอ้นั่นมาแต่ยังท้องเนาะ
แม่น
อืม
คลอดมาก็เห็นแต่หน้าแม่หน้าพ่อก็ยังบ่เคยเห็นซ้ำไปก็ได้ใส่ล่ะ
เอาไปซะละไปก็ได้
ไปดิด
สบายดีป้าลุงนะแม่บัดนี้
สบายดีนะแม่
ไปดีปะลุงก่อนนะ
เออไปดิ้นบัดนี้ <chuckles>
อืม
เออลูกครึ่งไทยลาวว่าซั่นเนาะ
อยากไปดิน
อืม
เราก็บ่ฮู้ว่าชีวิตคู่เป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม อืม
เออบางคู่
นั่งดีๆล่ะนั่งดีๆเออ
อืม
นั่งลงฮิบไป
อืม
ฮิบลง
อาบน้ำในเพิ่นอาบเองบ่แม่เดี๋ยวนี้นะ
เข้าไปห้องน้ำแล้วเข้าอาบแม่อาบให้ ยังบ่ทันได้นั่นคักปานใดดอก
อืม
อืม แต่เพิ่นผู้จักแบบอายบ่แม่ยังบ่จักเด้อ
แต่ก่อน ยังบ่จักนะ
โอ้
เออ
แบบยังบ่จักอายปานใด
แบบคือเด็กน้อยเลยนี่บ่
แม่น
อืม
ลางเทื่ออยากกินข้าวก็เฮ็ดเออคือเด็กน้อยนะ
โอ้
เมื่อวานนี่ว่า หลานเพิ่นก็หัว เฮ็ดคือเด็กน้อยเฮ็ดค้างคือเด็กน้อย
เออเฮ็ดเออ
แม่ก็
เออเลยเนาะ
ไผก็บ่ให้เฮากินข้าวพุ่นน่ะ
เออ <chuckles> เพิ่นเว้าน่ะติ
อืม
เพิ่นเว้านะ
โอ้
ไผก็บ่ให้กินข้าวพุ่นน่ะ
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ็ดไว้ให้กินอยู่อะ
อืม
หากินโลดว่ะ
เฮ็ดค้างอื้อสิบ่แม่
เพิ่นโดย
อืม
เฮ็ดค้างคือเด็กน้อยนะ
อื
โอ
ม
้
โอ้ยยังน้อยดอกว่ะ
อืม
<chuckles>
ปกติเพิ่นจักปีแล้วซะแม่
24 25ปีเดียวนี่นะ
อ๋อ
25 ค่าเลยนี่นะ
อืม
บ่าวถาสิดื้นประมาณปีหนึ่งเนาะ บ่าวถา26ปี
แม่น
ไปได้
ไปไสบัด
ไปบ่ไปนอนบ่เอาไปนอนซะไปนอนโลดซะเนาะเอา
ไป หากินบ่
นอนพักผ่อน้ซะ
โอ เพิ่นอยากนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ไหวแรงเนาะโอ้ย่างก็เที่ยงแล้วเนาะย่างอะเนาะ
แม่น
โดย
อ๋อ หรือว่าไข้แน่แล้วเนาะสมมุติเนาะ
หา
อืม
เออ
นอนยังบ่เต็มตาคัก
เออ
เออ เออให้เพิ่นนอนแล้วดีเนาะจะได้ไอ้ พักผ่อน
ฮิบแม่ชงนะฮิบแม่
ร่างกายเพิ่น อืม
คิดใบส่งเนาะ
ฮิบเมียน
<chuckles>
ฮิบแม่นดีๆ
อ
อืมื
มพู้น
ยังแบบยังบ่จักอายปานใดนะ
ยังบ่จักอายแบบทรงเสื้อนี่คำเฮาบ่นุ่งให้นี่ก็แม่น
อืม
แม่น
บ่นุ่งเลยว่าแม่น อา แบบ ยังบ่รู้จักอายเลยเนาะ
หากอัน หากก็ไคแน่แต่ว่าเฮาจับส่งให้ได้ย่อแข้งขึ้นใช้เอาเอง
โอ้แต่กี้เด้อ
ตอนอยู่หน้านั้น จับแข้งขึ้นนั้นเพื่อจะได้ก็โอ้ยลำบาก
อืมเดี๋ยวนี้คือใครแน่ที่แม่
ไคแน่เฮาจับส่งให้ก็ ย่อแข้งขึ้นใช้เองเนาะ
อืม
เพิ่นก็เป็นแหล้วเนาะ
ใครเนาะซะเนาะ
โดย
ถือว่าอาการน้องก็ไข้ขึ้นกว่าเก่าอยู่
โดยโดย
ดีขึ้นแต่ละมื้อแหล้วเนาะฟังเว้าเนาะ
ดีขึ้น
อากะไปต่อยา
เออ
จักเทื่อละแม่
ยังทันได้ไปต่อซ้ำ
ที่ว่ายาชุดนี้ก็ยังบ่ทันเบิด
อืม
ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วบ่
วันที่ยังเบิดน่ะ
ประมาณ4-5มื้อนี่แหละ
โอ
โอ้
ใกล้แล้วเนาะ
้ใกล้แล้วเด้เนาะ
ก็สิลงไปเอาอีกละ
ต้องเอาคนไปนำบ่
ไป
ไปตรวจเบิ่งเนาะ
อืมแบบไปตรวจเบิ่งบ่หรือจั่งใดน่ะ
เพิ่นจะเอาลงไปเบิ่งอาการนะมันสิดีขึ้นส่ำใดหั้นนะ
โอ้ไปเช็กอาการเนาะ
แม่น
เช็กเบิ่งอาการพร้อม
อื ม
ไปเช็กอยู่มุกพุ่นติแม่
พุ่นแหละมุกพุ่นแหละ
โอ
โอ้
ลำบากนะทางไปกะ
อืม
อยู่แถวนี้ก็เย็นเนาะ
อืม
เอาเตียงนั่งอยู่นอกยังเย็นคักเลยเนาะ
แม่น
แม่น
บ่มีเตียง
เพราะว่ามันห่มไปเฮือนบางหลายเนาะมันก็เย็นอยู่เนาะ
แม่น บัดยามร้อนก็ร้อนซะได้ล่ะ
อืม
เอ้า ทั้งแม่กับอันแม่บ่เสียมเพิ่นนี่เป็นพี่น้องกันบ่
เป็นเอื้อย
โอ
ผู้นั้นเป็นเอื้อ้ยลาวเป็นน้อง
โอ้ทางบ่าวถากับผู้ใดเฮือนมันใกล้ๆนี่จ้ะเนาะ
ไกลเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ผู้เฒ่าสมมุติว่า
เออ
เฮือนเพิ่น
หลังสีแดงอะเนาะเรือนกกเรือนเข้าเรือนอันพ่อแม่เนาะ
ก็ยัง ผู้ ทิศดีก็ อยู่กรุงเทพฯเด้อลงกรุงเทพฯ
อื
ผู้อันว่าเป็นเอื้อยทิศของแม่นี่
ม
อืม
โดยๆว่าแล้วก็คือทางแม่นี่เป็นหยังวะเป็นป้าบ่ เป็นหยังวะ
เป็นน้องเพิ่น
เป็นน้อง
น้องของเพิ่น
อืม น้องของเพิ่น ก็สิประมาณนี้เนาะ ข้าวเพิ่นทันได้กินบ่แม่น่ะ
ยังตอนเที่ยงทันได้กิน
อืม
กินตอนเช้า
กินข้าวแล้วก็กินยาให้เนาะยานี่กินจักเวลา
สองเวลาตอนเช้าตอนแลง
ตอนเช้าตอนแลง
โดย
อืมอีกประมาณจัก4-5มื้อก็สิได้ลงไปต่อยาอีกเนาะ
แม่น
แม่น
หรือว่าเนาะ ทางน้องเพิ่นก็กินเทื่อเดียวก็เห็นผลเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ถือว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
ย่างไปฮอดนาลงไปแล้วมาก็ได้บัด
โอ
แต่ก่อนนะจ๊ะแม่
้
แต่ก่อนก็อยู่กับพ่อ
ว่าแล้วแต่ก่อนนี่ก่อนสิเอามานี่ตอนอยู่นานี่ เฮ็ดจั่งใดซะแม่มานี่
ใช้รถไถ
ใช้รถไถมา
โดย
คือบ่ย่างเลยตอนน่ะ
บ่ย่าง
อ
เข้ามาเรือนก็ยังย่างบ่ได้อยู่
ืม
แบบเฮาปะใส่ก็คือปลงหั้นเลย
โอ้
อยู่หั้น
อืม หรือว่าอาการน้องเพิ่นก็เนาะ
แม่น
ดีขึ้นหลายอยู่
โล่งใจขึ้นหลายเลยนะเนาะผู้
แม่นๆทาง
โดยโดย
เป็นแม่ก็ได้
ผู้เป็นแม่ก็โอ๊ยเห็นลูกเป็นจั่งซี้ก็เนาะ
โดย แม่น
แต่ก่อนนี่ไปไสก็ยากเดะเนาะแม่เนาะ
ยาก อยากไปทางใดก็ยาก
เพราะว่าต้องคอยเฝ้าคอยแงนเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
อืม
สมมุติเราสิไปบุญไปศีลก็เนาะไปหั้นไปนี่ก็โอ๊ยยากอยู่ของผู้แม่อยู่
โดย
ลำบาก
สมมุติคือยามดำไร่ดำนาก็เนาะ
บ่มีไผ
ยามมันนาก็ปะไว้แล้วก็ ถ้าได้ยินเสียงเพิ่นตีไม้ตีหยังแล่นขึ้นไป
โอ
อ้ืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้อาการยังตีไม้ตีตอกคือเก่าบ่
ก็ บัดอยากร้ายจึงตี
โอ
อืม้แต่ก็
เวลาเพิ่นกินหยังบ่อิ่มหั้นเด้
โอ
เพิ่น้สิโมโหขึ้น
ย อยากให้แต่แบบว่า
ตี สัตว์เสาสัตว์หยังบ่
แม่น
อืม
แต่ก็คือสิหลุดผ่อนกว่าแต่กี้เนาะ
มันหักผ่อนไปแล้วนี่บ่คือแต่ก่อนดอก
อืม แม่นก็คือสิไคกว่าแต่กี้อยู่เบิ่งนี่
ก็ไข้ขึ้นหลายเนาะไข้กว่าแต่กี้อยู่เนาะ
โดยก็หึงๆเป็นเทื่อหนึ่ง
หนึ่งโดนเป็นตัวหนึ่งดิ
แม่น
อืม
เวลาเราเฮ็ดผิดใจเพิ่นเด้
แบบเราต้องตามใจเพิ่นนะเนาะ
<coughs> แม่นๆ
เพราะว่าคนเป็นโรคนี้เนาะเราต้องเอาใจเพิ่น
โดย ก็ว่าเพิ่นอยากหยังต้องพา
ใจเย็น
อืม
ไปโลด
ๆโอ้คันบ่พาไปนี่เครียดเดะเนาะ
อ้าย
ลงไปดินบุญมื้อนั้นก็เพิ่นบ่อยากขึ้นมาเอง
ไปขึ้นเองอยากนอน
โอ
เออ
เอายา
้
พอเอายาให้เพิ่นเด้
เพิ่นกินแน่แล้ว
อยากนอนติ
อยากนอน
เออ
อืม
พอเอายาให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็อยากนอน
แม่นๆอยากนอนเพิ่นก็อยากมาแล้วบัดนี้เนาะ
อยากนอน
อืม
อืม
คำเอายาตัวนั้นให้กินแล้วก็นอน เบิดมื้อเลยได้นอนน่ะ
อืม
อื ม
ตื่นมาก็ผ่านมื้อ
โอ้
นอนคักนอนแน่แล้วเพิ่นนอน หากินยาตัวนี้บัดธรรมดาอยู่
อืม
จักหน่อยก็ลุก
เออ เที่ยวลุกเที่ยวนั่งแหน่เนาะ
โดย
อืม หาไคดอกเพราะว่าอยู่เรือนนี่ไอ้ มันเย็นกว่าอยู่นาเนาะ
แม
มันกับมั่นอันนั้นก็ไคกว่าอยู่นาอยู่
นๆ
เพิ่นออกไปวานนี่ บ่ได้หึงนะ
อืม
ไปแม่เมื่อพุ่นน่ะ
เออ <laughs> ชวนเมือชวนมา
อ้า บัดไปก็ตากแดดแล้วลงมาก็ตากแดดค่ำก่อนกว่าว่ะ
โอ้
อืม
บ่เมื่อพุ่นน่ะ
เมือ <laughs> เออไปก็ไปคราวเดียวนะเนาะ
อืม แม่นๆ
คันที่ว่าแล้วก็บ่ได้ไปนาแต่โดนแล้วก็ อยากไปเบิ่ง
เพิ่นบ่ได้อยากอยู่นาบ่แม่
เพิ่นว่าอยากนอนนะเพิ่นว่า
อืม
บ่นอนก็อย่าว่ะ
อืม
นอน
นอน
เฮา
เรือนพี่แล้วดี
เรือนเพิ่นมันสะดวกสำบายเนาะ
บ่อยากไปโรงหมอเพิ่น
นะ <laughs>
บ่ได้ไปโรงหมอโรงหมอสิได้ว่ะ
น้ำในเนาะมันสำบาย
เออ
เออแม่น
เนาะ
แม่นห้องน้ำห้องใน
อยู่นานี่เป็นน้ำเป็นในเด้อแม่
อยู่นาน่ะ
อืม
ย่อมน้ำก๊อกนั่นแหละ
อ
ยากนี่เนาะ
ยากื
ม
น้ำกินน้ำหยังก็เนาะ
เพื่อสิได้นะ
แม่น
น้ำกินเด้ซะเราเอากินใช่
ไปเอาน้ำสาง
โอ้ยกินน้ำสร้างอีก
มันสร้างอยู่ห้วยแม่นบ่
น้ำสางอยู่นาทุ่งนาไกลพู้น
อืมแบบเพิ่นขุดเด้เนาะ ขุดเป็นบ่อไว้เด้บ่ท่า
ไปแก่เอา
เป็นของแม่เองบ่น้ำสร้างน่ะ
บ่
แบบของนาคนอื่นแหละแบบไอ้
ของเขาเจ้า
อืม
ไว้กินยามมัน ตกแล้งมาเนาะ
โดยไปขอนำเขาเจ้าหั้นแหละ
อืม
แม่นๆ
แบบคนไปนอนไร่นอนนาก็คือสิกินนำมันนั่นแหละเนาะ
โดย
อืม อ้าวจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำเนาะมาเบิ่งนี่ก็ <laughs> เราก็บ่ได้มาหลายมื้อเติบเนาะเออก็ถือว่าโอ้ยดีขึ้นหลายส่ำว่าดีขึ้นแต่ละมื้อเนาะ
แม่น อาการก็ไคแน่เนาะ
แม่นดี
อืม
แม่น
ขึ้น
<laughs>
การน้องเพิ่นก็เนาะ
ดีขึ้นแต่ละมื้อ
กินข้าวกินน้ำนี่ก็คือกินเองเลยแม่นบ่
กินเอง
โอ
แต่ก่อนนี่ป้อนบ่แม่
้
ป้อนเอา
ทางแม่ว่าแต่
อืม
ลางเทื่อก็กิน
ก่อนน่ะ 3-4มื้อบ่ได้กินข้าวก็มีเนาะ
บ่ได้กิน
<laughs>
ได้กินมื้อหนึ่งแล้วก็ บ่เดี๋ยวนี้นั่นไข้อยู่
อืม
แต่ก่อนนั้นคำมีต้มมีแกงนั้นเพื่อสิกินเปียกปัดไอ้
อ๋อ
เปียกเดี๋ยวนี้ บ่ได้เป็นหยังบัดกินสบาย
อืม
อืม
กินเองสบายเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนี่เปื้อนเบิดติ
อืม
เปื้อนหมดบ่อนนั่งนะ
เอามือสะมือหยังเนาะมือถึกมือหยังเด้บ่ท่า
แบบว่ามันสั่นเนาะ
แม่น
มือตีนมือสั่น
อืมอ๋อดีแล้วดีแล้วเนาะ
อันนี้ หวดเปียกบ่ได้กินแต่ได้เทื่อ
<laughs>
อื
โดยเป็นกำลังใจให้ทั้ง
ม
เลยโดย
สองคนเนาะคือทางน้องมะนาวก็
แม่นๆ
แม่น
ดีขึ้นหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
เลย ดีบ่
ทางนั้นก็ดีแล้วไคแน่เนาะ
ดีเพราะว่าปกติหั้นนางนี่ ปล่อยโซ่ออกมานี่เพิ่นสิมักไปตลอดได้
แม่น
แม่น
เดี๋ยวนี้หั้นเมื่อยแต่นอนว่าซั่นขี้คร้านว่าอยากแล่นว่าซั่น
อืมขี้คร้านไปพุ่นน่ะ
แม่น
<laughs> ขี้คร้านว่าอยากแล่นว่าซั่น
นั่งอยู่ซื่อๆไคแน่พุ่นน่ะ
เพิ่นลบลงนี่ นี่เพิ่นเอายาตัวใหม่ขึ้นมาบ่เนาะ
เออก็อาจจะมีส่วนนำ
อืมๆกับ แม่น
อืม
ว่าดีขึ้นหลายเพราะว่าหลังจากปล่อยโซ่มาก่อนบุญเนาะ
ก็เพิ่นก็ไคแน่บัดนี้เนาะ
มื้อสองมื้อเนาะก็หันมาก็ไคแน่เลยได้
อืม เออ
กับหลังจากเพิ่นทำพิธีหยัง
อืม
เพิ่นตัดอะเนาะเนาะสมมุติเนาะตอนนั้นเนาะ
อืม ก็
เออ
เชื่อทั้งสองทางเนาะเราก็บ่รู้เนาะอันนี้ก็เชื่อทาง
โดยโดย
แม่นทางนั้นแน่ทางนี้แน่
วิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์นำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเราก็รักษาควบคู่กันไปเนาะ
โดย
แม่น
โดย
ทางยานี่เพิ่นก็ดีคือกันเพราะว่ากินยานี่เพิ่นก็ไอ้นั่นอยู่
แบบ ช่วยๆกันเนาะช่วยเบิดทั้งสอง
โดยโดย
เออ
แม่น
แม่ก็คือโล่งมุกโล่งใจได้แล้วกันเนาะพอได้ นั่งอยู่เรือนอะเมาะอะแมะได้แล้วก็ได้
แม่น
<laughs> แต่เก่านั้นมีแต่แล่นหาเนาะไล่ตามไล่นำเออ
มีแต่ไปหาทางนั้นทางนี้เนาะ
ลำบากเนาะ
แม่น
เมื่อย
อันนี้เพิ่นก็เว้าเองเพิ่นได้ขี้คร้านเราอยากแล่นว่าซุมื้อนี้ว่าซั่น
โอ้ยจักให้มันเดดพู้นแหล้ว
แต่เก่านี่เนาะป๊า
โอ้ย แต่เก่า
ไปตีเป็นโพง
<laughs>
เพิ่นว่าแต่กี้นั่น มีแต่อยากไปเด้อเราก็บ่รู้คือกันแบบมีแนวพาไปเพิ่นว่า
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้ขี้คร้านเราอยากแล่นพู้นน่ะ <laughs> เออ
จักไปนำได้ดีไปนำอะเนาะ
เออก็ได้ก็เป็นกำลังใจ
อืม
อืมแม่น
ให้สองคนเนาะให้เพิ่นดีเพิ่นเซาพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า
<chuckles> อืม อืม
ได้รับการรักษานี่ก็
อืม
ช่วงเดียวกันเนาะก็ให้ดีไป
แม่น
อืม
พร้อมกัน เพราะว่าเบิดในบ้านเรานี่ก็มีสองคนนี่เนาะแม่นบ่สองคนเด้เนาะ
แม่น สิแม่นแล้ววะเท่านี้บ่
เออ ตอนนี้แล้วตาม
แม
เออ
ที่คิดเห็นนะ
่นๆๆ
อืม
เพราะว่าไกลหั้นก็ บ่มีแล้วเนาะเออ
ดีไปแล้วเนาะ
อืม
แม่น
ก็ให้เพิ่นดีเพิ่นเซาซะบัดนี้เนาะ
อืม เออขอบอกขอบใจเพิ่นแหละค่ะดีเช้าก็
คือ เออ
อืม
ขอบใจหลายเด้อเดี๋ยวมาคอยก็ทางผู้ใหญ่ใจดี
<laughs> ไปเบิ่งแยงเนาะเออ
ก็เพิ่นคอยเห็นก็เขาบ่เข้าใจเพิ่นได้ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยหั้นน่ะ เพิ่นหาเงินหาคำก็ให้เพิ่นน่ะได้เหลือใช้เหลือจ่ายเพิ่นแหละ
<laughs> โดย
ขอให้เพิ่นสุขภาพเพิ่นนี่แข็งแรงตลอดไป
เฮา โดยก็ได้แต่ย่อมือให้เพิ่นเนาะเราก็ได้
มีอายุมั่นยืนมั่นยืนตลอดไปแหละเนาะ
<laughs> โดย
ขอบใจทั้งผู้มาเยี่ยมมาคอย
โดย
หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวย
<laughs>
ทุกอย่างน่ะมอบเบิด
โดย
สิ่งทุกอย่างเท่านั้นแนวน่ะ
โดย ส่ำว่าได้ลูกสาวคนใหม่เลยเนาะ <laughs> เปลี่ยนชีวิตใหม่
แม่น
ทางแม่ก็
เลย
ๆแม่น
ดีใจเด้เนาะ
ดีใจ
โดย
แบบนี้ก็สมุกเอ้ยคองในลูกเขยเด้อสิ
อืม
เออ <laughs>
<chuckles>
เว้าบ่ได้เด้เนาะ
เออเนาะเออ
แม่นนะ
เออ
เพิ่นดีเพิ่นเซาก็เอาลูกเอาผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แห
แม่นๆ
แม่นแม่
ล้วเนาะ
อืม
โดย
เว้าบ่ได้เด้เนาะ
เอาซะ ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้
โดยโดย
จั่งใดก็สู้ๆเนาะทางแม่ก็เนาะ
อเนาะก็รักษาแล้วก็ตามมุกตามใจเพิ่นเบิ่งเนาะคอยเอามุกเอาใจเพิ่นหั้นแหละ
โดยโดย โดย อืม
เออเพราะว่าลูกนี่ก็แบบต้องการคนแบบเอาใจใส่
อืม อืม
take care ดูแลเนาะ
แม่น
แม่นๆ
โดยเอาบัดนี้ทางนางก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อโดยเอาสบาย
เออๆโอ้ขอบใจหลายเด้
โดย
อสบายดีสบายดี
โดยสบายดีทั้งแม่นำเนาะ
โดย
ดี
สบายดีป่ะลุงนำแม่ล่ะ
อะสำบายดีล่ะ
เออ
โดย
โอเคเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะ ทางน้องสาเพิ่นก็อาการดีขึ้นหลายแล้วว่าซั่นเนาะก็ดีมุกดีใจนำพ่อนำแม่เพิ่นหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ขอมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเบิ่งแยง take care เพิ่นแล้วก็ support ทางครอบครัวเพิ่นเนาะที่ว่ายื่นมือเข้ามาซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อทางนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี